ไปตามมาได้แล้ว FC ตัวน้อยมา
มึงเข้า Discord มึงไปตาม FC ตัวน้อยลงมาเลยอีนุงตี้
ไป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  ฟิว
ไข่แตก เฮ้ยพี่มันว่าพี่เปล่าพี่
โอ้ยจะอัพแล้วเนี่ย
มันว่าพี่เปล่าวะ
เออปล่อยไปปล่อยเฮ้ย FC มา FC ตัวน้อยมา
เฮ้ยเอามันพี่ยิงมาเลย
FC ตัวน้อยมา ใช่ปะน่ะเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนไม่ได้
เดี๋ยวผมไปถามเอง เฮ้ยฮัลโหลนาย มาช่วยนุ้งตี้เหรอ
ไม่ อะไรนะ
นายมาช่วยนุ้งตี้เหรอ
มานุงตี้ไหน
อ๋อโอเคไม่ใช่
ทำไมอ่ะนุงตี้ไหน
ยังไงนุ้งตี้เฮ้ยพี่นุ้งตี้ฟื้น
นุงตี้อะไรอ่ะ
ตีมึงตีมามึง
ยิงมันพี่
มึงตีมึงตีมึงตี
ยิงโดนผมพี่
มึงตีมึงตีมึงตี
ขอเล่นด้วย
เนี่ยตัวน่ะ
ได้อยากเล่นด้วย
อ่ะมันถือปืนอ่ะ
ฟันหมดเลยฟันหมดเลยอีนุ้งตี้อีดอก
เนี่ยพวกเนี่ย
ตันแม่งเลยอ่ะพี่
น่ะไอตัวที่ถือปืนนะครับ
ลูกพี่ตีกู
มันในคลิปอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ ไอตัวที่ถือปืนอ่ะ
ไม่ต้องทำทรงหรอกอีนุ้งตี้
ใช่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 
เออมันตีมั่วก่อนมันตีมั่วก่อนครับ
มันตีมีให้ดูครับมีให้ดูครับมีให้ดูครับ ไอเสียงแก่ไม่แตกบูทมาอย่างดังอ่ะน่ารำคาญ
เอ อลุงตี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 
นุ้งตี้เหี้ยโดนกูยิงไข่แตก
ลุง
โอ้โห บูทไม่แล้วเปิดเสียงอะไรไม่รู้อ่ะบัฟเต็มบบอ่ะ
บบเดมบบ
เอออย่าลืมแบนผมด้วยนะโอเคป่ะ
พี่โดนลุมพี่โดนลุมเราโดนลุม11
มันตีก่อนมันตีก่อน ไอ้ห่านี่มันเอาพวกมา11
อีดอกโคตรกากเลยอีนุ้งตี้
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห เอาพวกมา11แล้วมึงเอาไปไหนเนี่ย FC ตัวน้อยมึงเนี่ย
เฮ้ยเลิกตีก่อนนี้
โอ้โห
ไม่เลิกตี
เอ้ย
ผมแชร์จอให้ดูครับผมแชร์จอให้ดูได้ครับ
เลิกตีอะไรเลิกตีอะไร
เอ้ย พี่ครับ พี่หัวขาว
จะเลิกยิงไหม
พี่หัวขาวครับ พี่หัวขาว หัวขาว
แอดมินด้วยไอ้แอดมินเนี่ยสัส
เอ้ย พี่ฟังผมก่อนพี่ พี่ได้ยินผมไหมเนี่ย
มันพวกเดียวกันครับไอ้สามคนน่ะ เต็มบบครับไอ้พวกน่ะ
แล้วตอนแรกเ
ไม่ตีไม่หยุดใช่ไหมตีไม่หยุด
เองอะไรครับเองอะไร
องด่าเราก่อนนะ
ไม่ต้องมาเองครับไม่ต้องมาเองที่แบบนี้มาเองครับไม่ต้องมาเองครับ
เอา
เองจริงเรื่องเองหรอก
เฮ้ยกูโดนเบน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาละครับคุณผู้ชมพอมาถึง เวลานี้แล้วก็สาเหตุที่ผมโดนแบนนะครับก็คือนุ้งตี้นะครับผมคือเขาเอาพวกมารุมผมนะครับ11นะครับผม คือผมสู้กันกับน้อง3คนนะครับไอ้น้องที่ใส่ชุดเด็กช่างแล้วก็ไอ้เสียงแก่นะครับผมไอ้เสียงแก่ที่จะโดนแบนนะครับผม คือผมโดนกัน11นะครับผม ทั้งแบบ ทั้งโดนด่าโดนอะไรนะครับผมแล้วเขาก็เอาคลิปที่พวกผมบัฟ ไปแจ้งแอดนะครับผม เอาคนที่ถือปืนนะครับ เพราะว่าคนที่ถือปืนเขาเปิด sound pad นะครับผมทำแบบเป็นเสียงแตกนะ แล้วทีนี้ มันก็เลยเอาคลิปไปแจ้งแอดนะครับแอดมินก็เลยลงหัวอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับ
โอ้เสียงไม่โอ้ เสียงไม่อะไรมันอ่ะ
ไม่ก็ดังอยู่
ไม่เปิดมวยอีกอ่ะ
นั่นแหละดิพี่โดนแบนมาหลายประเทศแล้วเนี่ยรอประเทศนี้อยู่อะรอมานานแล้วด้วย
บอกผมเรียกมวย
รออะไรนะ
รอตอนโดนแบนครับรอหลายละรอนานมากอะ
โดนแบนว่างั้น
ใช่ครับใช่ครับ แบบผมทำแบบเกียรติบัตรประดับไว้อะ
พี่กูว่าเราหนีดีกว่าไหม
น้องตามไม่ดีหรือเปล่าไอ้เหี้ย
รู้สึกว่าเหมือนจะโดนแบนยังไงไม่รู้อะ
มันใครวะมันแอดมินเหรอแอดมินมา
ไอ้เหี้ยมึงหนีเลยไหม
เฮ้ยลูกพี่แล้วล่ะ
ฮะ
ลูกพี่แล้วล่ะน้อง
ที่มันโดนแบน
ทับ UUT น้อง
พี่ มันโดนแบนแล้ว พี่กูไป
ฮัลโหลไหนลูกพี่นายอ่ะลูกพี่นายไปไหนแล้วพวกลูกพี่นายอ่ะ ลูกพี่นายที่เต็มบบอ่ะ
ไม่รู้
ลูกพี่นายที่เต็มบบไปไหนแล้ว เมื่อกี้บอกเรียกพี่เรียกอะไรกันอยู่นะ
ไอ้เหี้ยกูปิว UUT ไม่ได้
ลูกพี่เรา
ไปเลยเหี้ยแม่ง